บริเวณเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ แล้วก็น้อมถวายบูชา เห็นท่านดร.สุริมาศท่านนำดอกบัวมานำเครื่องสักการะบูชามาพอสมควรเลย นะฮะพอสมควรดังนั้นเนี่ย สถานที่ทำการบูชาก็ มีหลวงพ่อพุทธเมตตามีแท่นวัชระอาสน์นะฮะที่เรา จะนำไป ถวายแล้วก็มีผ้ามาด้วยใช่ไหมเตรียมผ้า พระพุทธเมตตามาด้วยไหม
ค่ะ
ผ้าห่มพระพุทธเมตตา
มาค่ะ
เราจะเก็บวันนี้ให้เสร็จเลยนะฮะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เช้าเราเดินทางไปที่พาราณสีต่อ นะพอ ไป คณะเราพร้อมนะคณะเราพร้อมเสร็จเรียบร้อย ไปดูว่าถ้าคณะบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นคนไม่เยอะ เราก็ไปกราบที่ พระพุทธเมตตา นะฮะถวาย เครื่องสักการะบูชาแล้วก็ถือโอกาสได้ห่มผ้าพระพุทธเมตตาก่อน นะฮะพอห่มเสร็จเรียบร้อย ในเวลาของเราเนี่ยเรายังมีเวลาก็คือพระอาจารย์จะพาไปกราบสถานมหาสถานทั้ง7แห่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงเสวยมุติสุขใน7สัปดาห์นั้นที่ไหนอย่างไรเรียกว่าอะไรแล้วก็เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นกับ พระพุทธองค์ในคราวครั้งนั้น พอเสร็จเรียบร้อย เราทั้งหลายก็มา ถือ โอกาสนะฮะตรงไหนตรงหนึ่งซึ่ง ในปัจจุบันนี้ ครูบาอาจารย์ไม่สามารถที่จะนำเครื่องขยายเสียงไปพูดข้างในได้เลย นะฮะจะต้อง อยู่ไม่ไกลกันนักพอคุยทำได้สนทนาธรรมกันได้ นะฮะเนื่องจากว่าถ้าเขาอนุญาตเสียงก็ดังอื้ออึงไปทั่ว บริเวณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ดังนั้นเนี่ย เราพอเข้าไปก็ถือโอกาสได้สำรวมครูบาอาจารย์พระอาจารย์มโนพระอาจารย์มหาบุญช่วยท่านก็จะได้ ถือโอกาส ได้อธิบายความว่าการที่เรามากราบสังเวชนียสถานในคราวครั้งนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง และเราควรได้อะไร ตลอดระยะเวลาในการเดินทางของพวกเรา
ไหม